สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มีความเชื่อเหมือนกันไหมคะว่า บางครั้งการเสริมดวงเสริมมงคลแก่ชีวิต ก็ไม่ได้มีแค่การทำบุญไหว้พระสะเดาะเคราะห์เพียงอย่างเดียว การปลูกต้นไม้ก็สามารถช่วยเสริมดวงคุณได้เช่นกัน พืชชนิดนี้นะคะ มีลำต้นอยู่ใต้ดินคล้ายหัวหอม มีใบเป็นรูปหอกนะคะ สีเขียวแล้วก็มีดอกสีแดงเกสรสีส้ม มีชื่อว่า ว่านเสน่ห์มหาลาภ ว่านมหาลาภ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านกวักนางพญาหงสาวดี เป็นพืชดั้งเดิมที่พบในแถบประเทศเอกวาดอร์และเปรู จัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่นำเข้ามาปลูก เพื่อประดับต้นและประดับดอก เนื่องจากมีความสวยงาม และมีความเชื่อว่าเป็นว่านที่นำพาโชคลาภเงินทอง ความร่ำรวยแก่ผู้ปลูก ความเป็นมงคลว่านมหาลาภมีคุณประโยชน์ด้านเมตตามหานิยม ปลูกไว้ย่อมเกิดลาภผลทวีคูณหลายประการ มักปลูกเป็นต้นไม้เสี่ยงทาย หากเจริญงอกงามออกดอกดกดี ผู้ปลูกมักจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสมอ แต่ในทางกลับกัน หากต้นอับเฉาไม่ออกดอก เป็นลางบอกเหตุว่าจะอับโชค เสียทรัพย์ ว่านมหาลาภจัดเป็นว่านต่างถิ่นที่หายาก จึงนิยมปลูกไว้เป็นว่านสะสมด้วยค่ะ ว่านมหาลาภเป็นไม้มงคลประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ควรมีไว้ติดบ้านสักต้น เพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเรียกโชคลาภ ให้ปลูกว่านมหาลาภไว้ที่หน้าบ้าน ควรปลูกว่านมหาลาภในวันศุกร์ข้างขึ้นจะดีที่สุด หรือในวันพระขึ้น 6-15 ค่ำ พร้อมให้ท่องคาถามหาลาโภคะวันตุเม 3 ครั้งก่อนรดน้ำทุกครั้งจะมีโชคลาภมงคล อย่าลืมหามาติดบ้านไว้สักต้นนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ